สวัสดีครับ Miracle of Life ทาง Modern Nine ที วี ทุกวันเสาร์เที่ยงตรงนะครับ แน่นอนนะครับ เที่ยงเที่ยงแบบนี้วันเสาร์ด้วยจะทำอะไรกันดี วันนี้ Miracle of Life มีหลายอย่างมาฝากกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับ Miracle of Life ในวันนี้จะไปพูดคุยและชมเบื้องหลังการซ้อมละครเวทีว้าวุ่น สองพันสิบสาม ซึ่งว้าวุ่นเป็นหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กที่ขายดีในยุคปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งได้นำเรื่องจริงของกลุ่มเพื่อนๆ ในสมัยที่ยังเป็นนิสิตคณะสถาปัตย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาเขียนอย่างขำๆสนุกสนาน และไม่น่าเชื่อว่ากลุ่มเพื่อนๆทั้งหมดนี้ก็ล้วนแต่เป็นคนดังเป็นที่รู้จักไม่ว่าจะเป็นเจี๊ยบวัชระจิกประภาสดี้นิติพงศ์ตัวสรัญยูโคกสมชาย โดยจะกลายมาเป็นละครเวทีเป็นครั้งแรกเป็นละครแนวขำสร้างเสียงฮาโดยฝีมือการกำกับของเจี๊ยบวัชระ ปานเอี่ยมและทีมงานละครของ เจ เอส แอล Global Media เดี๋ยวเราตามคุณณวัฒน์ไปพูดคุยกับผู้กำกับและเหล่านักแสดงกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับต้องถามพี่เจี๊ยบหน่อยนะในฐานะเป็นเขาเรียกเป็นพ่อบ้านเป็นหัวเรือ
พ่อบ้านดูแลปัดกวาด
ปัดกวาดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
เช็ดถู
เป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นบทประพันธ์ที่เคยมีมาตั้งแต่อดีต
ครับ
แล้วมาถ่ายทอดเป็นละครเวที มันจะเกิดความยากความแตกต่างกันแบบใดครับ
คุณอั๋นปินดาโพสยะหรือวัชระแวววุฒินันท์ผู้แต่งเรื่องนี้นะครับ
ครับ นี่ ครับ
จะเรียกว่าแต่งดีไหมไม่แต่งดีกว่า
อ่าเขียนไป เขียนไป
เอาเรื่องของเพื่อนมาขาย
อ่า นี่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 
อ่าเป็นเป็นเพื่อนในสถาปัตย์นะครับก็คือรุ่นมาประมาณที่ผมเรียนอยู่ก็คือ
อ่าเนี่ย
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
โอ้โหอายุเยอะเนอะ
เอ๊ะยังไงเนี่ยฮะ
วรรณกรรมมันมีอายุมันถึงจะมีความขลังอ่า
เขา พิมพ์มาถึงครั้งนี้เนี่ยครั้งที่ยี่สิบแล้วนะครับ
ครั้งที่ยี่สิบครับ
แสดงว่ามีผู้ที่ติดตามแล้วก็คอยสอบถามแล้วตอนนี้มันมีโซเชียลเน็ตเวิร์กที่คอยถามอยู่ตลอดว่าคนนั้นเป็นใครคนนี้เป็นใครในหนังสือเพราะในหนังสือนี้จะพูดถึงเพื่อนแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มาจับยำยำยำกันแล้วก็มีเส้นเรื่องสักเส้นหนึ่งให้เขามาไต่กันอยู่บนนั้นแล้วมาเป็นละครเรื่องว้าวุ่น
อ่า อันนั้น
สองพันสิบสาม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นความยากง่ายมันอยู่ตรงที่ว่าแต่ละคนเนี่ยเขายังมีลมหายใจกันอยู่
จะเล่นอะไรก็ต้องคิดถึงเขาด้วย
ใช่
ยังไม่ได้เก่าขนาดนั้น
ถูกต้อง <laughs> พอเรามาเป็นละครเวที
ปั๊บ
มันเป็นตัวเป็นตนมีเสียงพูดมี character มีเห็นชัดเจน
อ้าว
ไม่เห็นเหมือนเลย
อ้าวคนไม่คาดหวังจะเหมือนซะละ
เรารู้สึกลำบากใจ
อ่
<laughs> ก็เลยต้องบอกว่าละครเรื่องนี้ไม่ใช่การก๊อปปี้
อ่ะท่านผู้ชมฟังให้ดีนะไม่ใช่หมายความว่าต้องให้เหมือนคนนี้
ไม่ใช่
ต้องไม่เหมือนพี่คนนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
ไม่ต้องเหมือนเป๊ะขนาดนั้น
อ่า
แต่ว่าเราจับเอา character ที่เด่นๆขึ้นมานะครับ
ครับ
เช่นเล่นดนตรีเก่ง
ครับ
หล่อเหลา
อืม
เอ่อเสียงดังปากสว่างหรือปาก
ครับ
ปากหมา นะฮะ
อ่า
หรือว่าคนที่ชอบทำตัวเจ้ากี้เจ้าการเราดึง
เออ
character เหล่านั้นออกมาแล้วให้น้องๆพวกนี้สวมวิญญาณ
ครับ
ใน character เหล่านั้นแล้วก็แสดงเป็นคนคนนั้น
อืม
เพราะว่าหลายคนเนี่ยต้องใช้นามปากกา
ครับ ครับ
ใช้ เรียกว่าชื่อชื่อที่ใช้ชื่อปลอมไป
ชื่อ ชื่อปลอมไป ครับ
เดี๋ยวจะไปกระทบกับความเป็นจริงเขาตอนนี้ก็เป็น ซี อี โอ หลายๆหลายๆที่นะอืม
แต่แต่ท่านผู้ชมคงดูไม่ออกใช่ไหมครับเวลาที่ไปชมแล้วจะรู้ไม่รู้เรื่องว่าใครเป็นใคร
รู้ รู้ยังไงก็รู้
ก็รู้แล้วไงยังไงก็รู้แบบพูดยังไงก็จะไม่รู้นะปลอมตัวยังไงก็รู้ที่แน่ๆต้องถามน้องๆนิดนึงเอาเอาต้นก่อนละกันครับ
รู้
ครับผม
จากที่เราไม่ได้เกิดในยุคนั้นทันไหมฮะสองห้าสองสี่คงไม่ทันนะฮะ เราสืบทอด character ของคนคนนั้นที่เราจะอ้างถึงด้วยวิธีใดครับ
คือต้องมองมอง character นี้เหมือนเหมือนเหมือนเล่นละครเวทีทั่วไป คือเราไม่ได้มองอ่าเป็นพี่ดี้นิติพงศ์คือเราไม่ได้เล่นให้เหมือนเป็นพี่ดี้เรามองจาก
ครับ ครับ
character ดูดูตีความจาก character เองว่าอ่า feel แบบนี้จะต้องเล่นแบบนี้อะไรเงี้ยคือและหลาย
ครับ อื
ๆ อย่างของพี่ดี้เนี่ยบังเอิญคล้ายกับตัวของท่านเองด้วย
ม ครับอ่ะอะไรเหมือนกันครับ
คือหนึ่งคือการชอบเล่นดนตรีเหมือนกัน
อ่า
เล่นกีตาร์เล่นดนตรีทุกอย่าง
ครับ
คือสมัยก่อนในตอนที่อยู่อ่าช่วงมัธยมเราก็จะอยู่วง
ครับ
band ของโรงเรียน คือก็จะมีเล่นทุกอย่างเลยเล่น
ครับ
ซน
กลองใช่
อ๋อ
คือแบบไปหยิบจับของเพื่อนมันเล่นอะไรเงี้ย
ร่าเริงบันเทิงใจ
ใช่ทำให้
อืม
แนวนั้น
เราเล่น กลายเป็นว่าเราเล่นได้หลายชนิดมากหลายเกือบเกือบทุกชิ้น แต่ว่าเราไม่ได้เล่นเก่งนะ แต่พอเล่นได้
ครับ อืม
entertain เพื่อนๆอะไรเงี้ยครับผม
อ่า
ก็คือจะคล้ายๆกัน คือเหมือนแบบเวลาเราอยู่ว่างๆเราก็จะเอากีตาร์มาดีด
อ่ะไปถึงแม็กครับ
ครับผม
ครับ
เป็นไงครับเล่นเป็นใครแล้วก็
เอ่อ
character หลักของเรา
ของแม็กนี่เล่นเป็นตัวต้นครับ ต้นในเรื่องก็คือตัวพี่ตัวสรัญยู
อื
ในในชีวิตจริงครับ
ม
ก็ของ
โอ้โหนี่ถ้าจะไม่ต้องพูดผมเดาได้เลยนะ
ใช่ไหม
มันต้องสูงมันต้องขาวมันต้องหล่อไว้ก่อนว่าแต่ก่อนนั้นเป็นพระเอกถาปัด
อ่า แล้วมันต้องเหม็น
ว้ายอันนี้คุยต่อเชิญครับ
เรื่องเรื่องคือว่าเขาเขาเขียนไว้คำแรกว่าหล่อตุตุเราก็อะไรคือตุตุไปถามพี่อั๋นพี่อั๋นก็บอกอ๋อไอ้ตัวเนี่ยมันจะมีมีกลิ่นแบบว่าเหมือนขนมปัง
หล่อตุตุ อ่า
บูด
ชื้นๆใช่ไหมพี่
เออขนมปังบูดขนมปัง
ตามตัวอะไรเงี้ยครับเราก็เราเริ่มเริ่มเลียนแบบคือทุกวันนี้ก็คือเริ่มไม่ค่อยอาบน้ำแล้ว
ครับ
เฮ้ยไม่
ว่า
เออ
จำเป็น
ไม่ต้องอินขนาดนั้น
อันนี้ออกแนวซกมกแล้ว
นะครับ คิดว่าเรามีอะไรเหมือนกับพี่ตัวบ้าง
ก็
สนับสนุนโดย Boeing Holiday Tour and Travel ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าออตโต้
คิดว่าเรามีอะไรเหมือนกับพี่ตัวบ้าง
หมายถึงว่าพี่ตัวพี่ตัวแกอาจจะแบบว่าเป็นคนค่อนข้างแบบ ซื่อตรงกับความรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเป็นคนที่แบบว่า
อื
คิดยังไงจะพูดกันกับเพื่อนหรือเปล่า
ม
แล้วก็เป็นฝ่ายบอกว่าเพื่อนเฮไหนก็ค่อยค่อยเฮตามนั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
บางทีอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอื่นๆนิดนึงโดนเพื่อนแกล้งได้ด้วยบางส่วนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับพี่เจี๊ยบ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเขาเป็นฝ่ายที่แบบว่าอาจจะโดนเพื่อนแซวด้วยอะไรเงี้ยครับก็คืออาจจะมีส่วนนั้นที่เราอื่นคล้ายๆกันครับ
อ่ะ ครับต่อไปครับน้องโซ่เล่นเป็นใครครับ
อ๋อเล่นเป็นพี่เดือนครับ
พี่เดือน
พี่เดือนก็คือเพื่อนพี่เจี๊ยบครับ
ครับผมแล้วเป็นไง
แต่ในเรื่องชื่อใจ
ในเรื่อง ใจ
ในเรื่องชื่อใจครับ
ครับผมพี่เดือนเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นคนที่ชอบเป็นผู้นำครับ
อืม
ชอบเป็นผู้นำ
ใช่ครับผม
งั้นเรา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 โซ่จะนำไหวไหม
ก็ต้องไหวครับไม่ไหวก็ต้องไหวครับ ก็เป็นเหมือนผู้นำชอบ เป็นคนที่รู้ทุกเรื่องครับ ในเรื่องจะเป็นแบบ character แบบ อ่าพี่แม็กอยู่ไหน หรือว่าพี่ตัว
อืม
ต้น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 
พี่ต้นต้นอยู่ไหนครับก็จะรู้ว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ครับ
แม้กระทั่งในห้องน้ำ เวลามีเด็กมัธยมมาถามหาคุณสรัญยูที่ตึกที่คณะ
อ๋อ อ๋อ
คุณใจนี่เขาก็จะออกไปรับหน้าก่อนได้เลย แล้วก็บอกได้ว่า
อ๋อ อยู่ที่ไหน
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้ ถามหาพี่หยวกอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้คือไม่ได้เฉพาะคนเดียวรู้ทุกเรื่อง
สำหรับน้องโซ่นี่ละครเวทีเป็นเรื่องแรกหรือเปล่าครับ
เรื่องแรกครับ
อ่าฮะเดี๋ยวเราต้องพูดคุยกันต่อท่าทางจะยากมาถึงฮ่องเต้ครับ
ครับ
เล่นมาทั้งหมดกี่ร้อยเรื่องแล้วครับ
เล่นมาโอ้
เออ
เยอะครับก็เล่นละครเวทีอยู่เรื่อยๆครับตั้งแต่เรียนมหาลัยจบสถาปัตย์จุฬาเหมือนกัน
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
ครับแล้วก็พอได้เล่นเรื่องนี้ก็ดีใจเพราะว่าเคยเคยอ่านเรื่องนี้แล้วชอบมากครับ
อืมนอกจากชอบแล้วก็ได้ตังค์ด้วยแหละนะฮะ
ได้ได้ตังค์ครับ
<laughs> เล่นเป็นอะไรครับเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นคิดครับคิดเป็นคือพี่โค้กสมชาย
อ่า
เสนาโค้กครับ
ครับ
ก็
บุคลิกอะไรที่คล้ายกันไหม
พูดตรง
อ่าพูดตรงพูดตรงฮะ
พูดตรงเสียงดัง
ครับมีอะไรคิดอะไรพูดครับ
character ที่เหมือนกันคือการพูดตรงๆ
พูดตรงครับพูดตรง
ครับปรับตัวเองเยอะไหมครับ
ไม่ครับก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเป็นอย่างนี้แล้ว
อืม
เขาอาจจะเป็นคนเดียวในในกลุ่มนี้นะครับที่เรียนสถาปัตย์มาเพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างเป็นจิตวิญญาณของคณะติดมาเพราะฉะนั้นการที่สามารถ
<laughs> ครับ อืม อืม
เอ่อแสดงออกมาเนี่ยเขาถ่ายทอดได้ชัดเจนมากไม่ว่าจะจับเครื่องมือเขียนแบบมาแต่ละคนนี่ไม่ค่อยคุ้น
อืม
ไม่เคยจับ
ไม่ค่อยได้
บางบางคนจับเครื่องมือเขียนแบบเป็นเหมือนกีตงกีตาร์ไปแต่อันนี้ก็ยังคงเป็นสถาปัตย์อยู่
ครับ
จะจะเป๊ะครับค่อนข้างเป๊ะ
ครับ การเลือกนักแสดงเป็นสิ่งที่สำคัญพี่เจี๊ยบเลือกยังไง
ครับ ต้องยอมรับก่อนว่าไม่ได้เป็นคนเลือกโดยตรงเพราะว่าจะมีทาง
ครับ
เจ เอส แอล แล้วก็พี่อั๋นคือตัวคนเขียนบทเนี่ยเป็นคน
อืม ครับ
คัดกรอง
อ่า
มาก่อนนะครับว่าเฮ้ย อย่างต้นเนี่ยต้องถือว่าร่วมงานกับ
ครับ
เจ เอส แอล มา
อืม
นานจนเราเห็นศักยภาพของเขา
ครับ
ว่าเขาทำไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้แล้วแถมไอ้นี่ได้อีกหน่อยด้วยเออมีเล่นแถมให้เอาเอาเอาคนนี้เอา
อ่ะ เป็นแพ็กเกจฮะ
เป็นตัวอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้
เดี๋ยว
คุ้มคุ้ม
เป็น
เออจองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ส่วนที่เหลือทั้งหมด
ครับ
ที่ไล่ๆลำดับลงไปเนี่ยก็คือเขามีมีอะไรบางอย่างที่เตะตาเรา
อืม
นะครับอย่างแม็กนี่บอกโดยตรงเลยว่าเฮ้ยมันหล่อแบบตุตุจริงๆดูอาการที่มันไม่ได้หล่อแบบสาววิ่งกรี๊ดตามกรี๊ดได้ขนาดนั้นแต่ว่าเขามีบางสิ่งบางอย่างที่ดูแล้วเป็นติส
อืม <laughs> อืมอ่ะอืม
artist อยู่นะครับ น้องโซ่นี่ถือว่าเขาไม่เคยผ่านละครเวทีไม่เคยไม่เคยผ่านการแสดงใดๆมาเลยแต่ผมเคยเข้าบ้าน
เออ
เอ เอฟ
ครับ
สมัยที่เขายังอยู่ในบ้านอยู่เนี่ย
อืม
ผมว่าคนคนนี้เขามีบางอย่างนะ
ครับ
อืมถ้าเราเขาเป็น เป็นแก้วที่ยังเติมน้ำได้อยู่อะไม่เต็มไม่ล้นไม่ไม่ไม่ล้นออกมาแน่ๆยังใส่อะไรได้เยอะๆเยอะๆเขายังเด็กและสามารถเรียนรู้อะไรได้เยอะ
ครับอ่า ครับ อืมนะครับอ่ะอีกหนึ่งคนครับอ่าทำไมถึงแคสเป็นคนนี้อ่ะ
ครับ
ฮ่องเต้เขียนบทด้วยครับ
อ่าได้ข่าวเขียนบท
ครับเขียนบทด้วย
มีประสบการณ์อะไรมาจากไหนครับ
จริงๆก็เล่นละครเวทีมาเรื่อยๆตั้งแต่มหาลัยครับแล้วก็แล้วก็ทำละครเวทีโรงเล็กเรื่อยๆมาก็เขียนบทมาเรื่อยๆได้ได้เขียนบทว้าวุ่นก็ก็ยากเพราะว่าตัวบทพันธ์อย่างที่อย่างที่พี่เจี๊ยบบอกว่ามันแข็งแรงมากอยู่แล้วมีกลุ่มที่อ่านชัดเจนแล้วก็เป็นแฟนอยู่แล้ว
ครับ ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นการที่จะเอาเรื่องอะไรมาสวมให้กับตัวละครว้าวุ่นเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่เหมาะสมมากๆไม่งั้นโดนหูแน่
อืม
เพิ่นคุณฮ่องเต้เนี่ยเขาเขาเขาเรียนที่
ครับ
สถาปัตย์เพราะสิ่งที่เขารับรับรู้เนี่ยก็คือ บรรยากาศจิตวิญญาณแต่จริงๆแล้วในส่วนลึกที่นอกจากหนังสือจะบอกไว้เนี่ยฮ่องเต้ไม่ทัน
ครับ ครับ
ไม่ทันรุ่นผมเพราะฉะนั้นจะจะไม่รู้ว่าตัวละครในแต่
อืม
เจอปัญหาเนี่ยแต่ละตัวจะมีความคิดยังไงงั้นบทครั้งแรกที่ฮ่องเต้เขียนมาเนี่ยมันอาจจะแบบยังสายไปสายมายังไม่เจอว่าเอ้ยตัวละครตัวนี้มันจะตัดสินปัญหานี้ด้วยวิธีไหน
ครับ ครับ ครับ
ผมก็ต้องมาเริ่มมาเอาแบบนี้ไหมอย่างนี้ไหมเติมอย่างนี้ไหมอย่างนี้ตอนภายหลัง
มีมีพี่มีพี่เลี้ยงเพิ่มเติมอีก
แต่มุมมองของคนยุคนั้นจริงๆ
ครับผมกำลังจะบอกว่ามันผสมผสานกันระหว่างยุคนั้น กับยุคที่จะต้องเขียนให้คนทันสมัยนั่นคือที่มาของนี่ พูดว่าซีนย้อนยุค
ซีนย้อนยุค
แต่มุก
แต่
มุก
ทันสมัย
มุกทันสมัย
ไหนลองบอกสมุกครับ ที่เขียนว่าทันสมัยที่สุดครับ
อุ้ย
อ่า
มุกทันสมัยที่สุด
อ่าฮะ จุงเบยหรือเปล่ามีไหมจุงเบย
มีจุงเบย
อ้าวนึกแล้วจะต้องมีจุงเบย
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมมันต้องมีอยู่แล้ว
แล้วก็แล้วก็มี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 พระมีพระขนาดใหญ่ที่สุด
ฟุดๆอะไรเงี้ย
เอาโอ้โห
อ้าว พูดอย่างนี้พี่ก็อยากรู้เนี่ยอะไรอ่ะ
ล่าสุดผมว่ามีมีท่านี้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเล่นก็มีแอดกันเยอะแล้วครับเพราะว่าเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเปลี่ยนเรื่อยๆแล้วข่าวก็มาเรื่อยๆเพราะนั้นคงมีมุกเพิ่มอีกเยอะฮะ
ครับผม ครับผม
อ่า
เสน่ห์ของละครเวทีอยู่ตรงนี้นะครับในการที่อัปเดตตลอดเวลา
คืออัปเดต อ่าใช่ฮะ
อ่านหนังสือพิมพ์จากบ้านมีเรื่องอะไรเดี๋ยวไปดูละครเจอแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยมีแล้ว <laughs> อย่างนี้เป็นต้นแล้วเปลี่ยนทุกวัน
ใช่
แสดงว่าคนที่ไปชมเนี่ยนอกจากว่าได้ความสนุกของบทประพันธ์ของละครเวที
ครับ
ของไปเจอนักแสดงที่ทุกท่านชอบยังรู้สึกเพลิดเพลินไปกับบางข่าวที่มันอาจจะอึดอัดในสังคม อ่ะแต่เปลี่ยนมาเป็นข่าวฮาแทนซะ
ได้ ได้ไประบายออก
บางเรื่องที่ไม่รู้จะไปพูดกับใครอ่
อ่
เอา
า
า
มาขยี้ให้สนุกซะ
แสดงว่ากลิ่นอายของสถาปัตย์ยังคงเหมือนเดิมเช่นขอโทษนะฮะมีล้อเลียนการเมืองล้อเลียนเศรษฐกิจจะมีไหมบนละครเวทีว้าวุ่น
ครับ
สองพันสิบสาม
มีไหมมีไหมที่เล่นมามีไหม
มีบ้างมีบ้าง
นิดหน่อยนิดหน่อย
หลา
เบาเบาเบา
<laughs> บาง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 
บางบาง
เออนะฮะสงสัยจะบางไปทางอื่นนะ
ซึ่งจริงๆมันเป็นลายเซ็นของผมอยู่แล้วใช่ครับไม่ว่าจะจะอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตเฉลียงเองหรือไม่ก็
ครับผมแน่นอน เน็บเน็บแนมแนม
มามาทำละครสุนทราภรณ์ The Musical ยังมี
มันก็มี
เส้นๆเล็ก
อืม มันก็เป็นความสนุกผสมผสานกันไป
ผม
ๆครับ
นะครับแต่ที่
อันนั้นจะให้อ่าให้ให้ผู้ใหญ่เขาเป็นคนเล่นใช่ไหมครับ
<laughs> แต่ที่แน่ๆนะครับหลายๆคนในที่นี้ก็มีประสบการณ์เยอะทางด้านการแสดงนะครับมีใครที่ไม่เคยแสดงนอกจากโซ่บ้างไหมครับละครเวที คนเดียวใช่ไหม
ต้นเดียว
ถามโซ่ก่อนดีกว่าพอได้รับสวมบทบาทนะฮะเป็นอะไรฮะเป็นใจนะครับเราต้องเล่นละครเวทีเรื่องแรกเลยแล้วเป็นละครเวทีซึ่งผิดไม่ได้ด้วย
ครับ
การเล่นละครเวทีมันสดจริงๆ
ครับ
ตกใจตื่นเต้นปรับตัวยากไหม
โห
ตื่นเต้นครับ
ทุกวันนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะครับเมื่อกี้เดินมาขาสั่นปับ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 เลยนะ
ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นครับ เพราะว่าแบบ บางทีเราเก่งเกินไปด้วยครับ
อืม
คือแบบคือเวลากลับบ้านเนี่ยครับ ผมก็จะท่องเหมือนแบบพวกพี่ๆเขาก็คอยสอนนะครับ
อืม
แบบว่าละครเวทีอะแค่อ่านให้มันเข้าใจก็พอแล้ว
อืม
แต่คือผมแบบ มันยังติดอยู่ครับ
ต้องท่อง
ต้องแบบติดต้องท่อง
อ๋อ
ต้องท่อง
เป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกคำเลยครับ
ครับอะไรคือความยากที่สุดของการเป็นนักแสดงครั้งแรกในชีวิต
คุณผู้ชมครับสำหรับการพูดคุยกับนักแสดงและผู้กำกับละครเวทีว้าวุ่น สองพันสิบสาม ยังมีให้ชมต่อในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ